สสวนะคะจับมือกับทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ ในการแถลงความสำเร็จของโครงการ เอส เอ็ม อี Restart นะคะ เพื่อเป็นการผลักดันให้กับผู้ประกอบการกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวนะคะ ให้สามารถสร้างชุมชนต้นแบบในการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนค่ะ
สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมและสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมแถลงความสำเร็จการดำเนินโครงการ เอส เอ็ม อี Restart ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นการดำเนินงานเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและศักยภาพในการแข่งขัน ให้กับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวในการก้าวสู่การท่องเที่ยววิถีใหม่
การท่องเที่ยวในรูปแบบเดิมหรือแพ็กเกจเดิมๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยพอมันกลับออกมาเพื่อที่จะการทำขายใหม่เนี่ยอาจจะได้รับความสนใจหรือไม่สนใจเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับห้วงเวลานั้นวันนี้เราได้ลองพัฒนาตัวรูปแบบการท่องเที่ยวที่เป็นการพัฒนาผู้ประกอบการในพื้นที่ไปในตัวนะครับนี่ก็ทำเส้นทางมีตั้งแต่การอบรมสร้างการเรียนรู้สร้างแพ็กเกจใหม่ๆแล้วก็เปิดเส้นทางการท่องเที่ยวคิดว่าอันนี้เป็นกลไกสำคัญที่จะกระจายเงินและรายได้ลงถึงพื้นที่อย่างชัดแจ้งนะครับเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวก็พาเงินพารายได้ลงถึงพื้นที่พื้นที่เตรียมตัวให้บริการปรับตัวทำสิ่งที่มีมูลค่าเพิ่มนะครับทำซอฟต์พาวเวอร์ออกเข้าสู่ตลาดต่างๆพวกนี้เป็นจุดที่น่าจะเชื่อมต่อเข้าไปได้แล้วก็ใช้กลไกของทางสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแล้วก็กลไกของภาครัฐในการส่งเสริมผมคิดว่าอันนี้เศรษฐกิจจะกระจายลงไปได้
ถือเป็นการเชื่อมโยงธุรกิจระหว่างผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวทั้ง ห้า สาขากับผู้ประกอบการจากชุมชนท่องเที่ยวในพื้นที่ใกล้เคียง โดยจะคัดเลือกกลุ่มธุรกิจและชุมชนท่องเที่ยวจำนวน สิบห้า กลุ่ม เพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญด้านการท่องเที่ยวเข้าไปพัฒนาในเชิงธุรกิจและการตลาด โดยเน้นการเชื่อมโยงระหว่างกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยว ห้า สาขาอาชีพ กับชุมชนท่องเที่ยวในพื้นที่เพื่อสร้างต้นแบบการพัฒนาชุมชนท่องเที่ยวค่ะ